ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามแถลงการจับกุมผู้ต้องหารับจ้างขนยาบ้าจากนายใหญ่ สปป.ลาว เพื่อนำไปกระจายต่อในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามค่ะ นายเกียรติศักดิ์ จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายธรรมนูญ แก้วคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พลตำรวจตรีดิเรก จิตอาราม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสืบสวน สภ.กันทรวิชัย และเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติพิเศษกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ได้แถลงการจับกุมตัวผู้ต้องหาชื่อนายชัยวุฒิ วรสาร หรือซี อายุ 40 ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 137 หมู่ที่ 7 ตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยจับกุมได้ที่บริเวณป่าโคกโจด ริมถนนถีนานนท์ ฝั่งขาเข้าอำเภอเมืองมหาสารคาม หมู่ที่ 3 ตำบลคันธราช อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พร้อมของกลางเป็นยาบ้า 89 มัดนะคะ จำนวน 178,000 เม็ดค่ะ ทั้งนี้ชุดสืบสวนได้รับแจ้งจากสายลับนะคะ ว่าจะมีการนัดส่งยาบ้ากันที่บริเวณป่าโคกโจด ริมถนนถีนานนท์ หมู่ที่ 3 ตำบลคันธราช อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่ซุ่มอยู่ได้พบว่ามีรถยนต์เก๋งยี่ห้อมาสด้าสีเทา หมายเลขทะเบียน กไก่ นหนู 952 101 ขับเข้ามาจอดบริเวณป่าโคกโจด แล้วก็มีชายรูปร่างอ้วนสวมเสื้อยืดแขนกุดสีขาว ลงจากรถยนต์นะคะ เดินเข้าไปในบริเวณป่าโคกโจด ลักษณะหาสิ่งของบางอย่างค่ะ จากนั้นได้เห็นชายคนดังกล่าวนะคะ ดึงถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่ออกมาจากพงหญ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าทำการควบคุมตัวเพื่อตรวจสอบ พบนายชัยวุฒิหรือซี วรสาร อายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 137 หมู่ที่ 7 ตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ผลการตรวจค้นก็พบยาบ้าจำนวน 89 มัด มัดละ 10 ถุง ถุงละ 200 เม็ด รวมยาบ้า 178,000 เม็ดค่ะ ทั้งหมดบรรจุในถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่ ด้านในบรรจุกระสอบปุ๋ยตรากระต่ายสีฟ้า จากการสอบสวนนายชัยวุฒิ วรสารนะคะ ให้การรับสารภาพว่ายาบ้าจำนวนนี้ตนได้รับคำสั่งจากนายขาใหญ่บ้านหนองบัว ซึ่งเป็นฉายาที่เรียกกันนะคะ ชาว สปป.ลาว โดยโทรสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน Messenger Facebook ใช้ชื่อ ใจบงการ ใจบงการ และแอปพลิเคชันไลน์ชื่อคนเทาเทา ให้มารับยาที่บริเวณจุดดังกล่าว เมื่อรับแล้วจะได้นำส่งให้ลูกค้าตามที่ชาว สปป.ลาว สั่งการ ซึ่งต้องนำส่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยนายขาใหญ่บ้านหนองบัวนะคะ จะเป็นคนสื่อสาร และกำหนดจุดส่งยาบ้าผ่านทางแอปพลิเคชัน Messenger โดยได้รับค่าจ้างมัดละ 2,000 ถึง 2,500 บาท รวมค่าจ้างเที่ยวนี้ประมาณ 200,000 บาทค่ะ